สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Small Little Good นะครับ วันนี้ผมมีข้าวของชิ้นหนึ่งที่จะมาแนะนำประสบการณ์การใช้งานให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับสำหรับข้าวของชิ้นนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ของแบรนด์ Bottaga Veneta นะครับซึ่งเป็นแบรนด์จากประเทศอิตาลีนะฮะ ผมชอบแบรนด์ของ Bottega มานานแล้วนะครับแล้วก็ อยากจะมีประสบการณ์ในการใช้งานเจ้ากระเป๋าสตางค์นะครับซึ่งเป็นกระเป๋าสตางค์ของแบรนด์นี้ นะฮะก็เลยมันมีช่วงจังหวะหนึ่งนะครับที่ทางร้านซึ่งเขาขายกระเป๋าสตางค์พวกกระเป๋ามือสองที่อยู่ในพวกอินสตาแกรมนะฮะ ได้ปล่อยออกมาขายนะครับก็เลย เป็นร้านที่มีการซื้อขายกันมานานนะครับก็เลยรับกระเป๋าสตางค์ใบนี้มานะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับมันจะตกอยู่ที่ประมาณสัก 17,000 range 15,000ถึงประมาณ 17,000อยู่ใน range ประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์มือสองนะฮะก็จะอยู่ใน range ประมาณผมเห็นได้ตั้งแต่ประมาณ 2,000 ปลายๆนะฮะจนถึงประมาณ 4,000 5,000 นะครับขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็พวกกล่องและก็การ์ดต่างๆนะครับที่ติดมากับกระเป๋านะฮะว่าทาง ผู้ที่ขายเนี่ยเขาได้เก็บอะไรไว้บ้างนะฮะสำหรับใบที่ผมได้มาเนี่ยมันก็จะมีแค่กระเป๋าสตางค์ใบเดียวนะครับพวกกล่องพวกถุงผ้าพวกการ์ดต่างๆมันไม่มีแล้วซึ่งเป็นร้านที่มีการซื้อขายกันมานานก็เลยพอจะเชื่อใจได้ว่ามันเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เป็นของ Bottega แท้ๆนะฮะ พอได้สัมผัสเจ้ากระเป๋าสตางค์ใบนี้นะฮะ สิ่งที่พบความแตกต่างได้เป็นอย่างแรกเลยก็คือ มันมีขนาดใหญ่มากกว่ากระเป๋าสตางค์ทั่วๆไป เดี๋ยวผมจะให้ดูไซส์ของกระเป๋าสตางค์ทั่วๆไปนะครับ อย่างเจ้าใบนี้ก็จะเป็น กระเป๋าสตางค์ของ ที่ทำมาจากหนังชาวคอร์โดวานนะฮะใบนี้ผมได้รีวิวลงช่องไปแล้วจากร้านC and Needle นะฮะ เดี๋ยวลองเทียบขนาดให้ดูนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหม ไซส์มันต่างกัน นะฮะอย่างความยาวตรงนี้นะฮะเมื่อพับทบเนี่ยต่างกันประมาณ เกือบ2เซนนะฮะลองดูนะฮะ ส่วนความสูงมันเนี่ยต่างกันประมาณสัก 0.5 เซน นะไซส์มันค่อนข้างจะใหญ่ใหญ่เลยนะฮะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบกระเป๋าสตางค์ที่มัน มีไซส์ที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะฮะถามว่าทำไมถึงชอบไซส์ที่มันใหญ่เพราะว่า มันสามารถใส่ธนบัตรได้จำนวนค่อนข้างเยอะ นะฮะถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยเราจะ นิยมชำระเงินโดยการสแกนจ่ายหรือการโอนจ่ายนะครับผ่านทางพวกสมาร์ทโฟนพวก mobile banking นะฮะแต่ มันจะมีความรู้สึกบางอย่างที่เหมือนเรายังโหยหาการหยิบธนบัตรนะฮะหรือการหยิบเหรียญนำมาจ่าย นะครับซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะอย่างปกติทั่วๆไปนะฮะถ้ามันเป็นการซื้อขายนะครับหรือการซื้อสินค้าที่มันมีเศษพวกเศษสตางค์หรือเศษเหรียญเนี่ยก็เลือกที่จะจ่ายโดยการสแกนจ่ายมากกว่าเพราะขี้เกียจเก็บเหรียญ นะฮะแต่บางทีเนี่ยเราก็เจอกลุ่มแม่ค้านะครับซึ่งเหมือนเขาเองเขาไม่ได้รับ การชำระแบบการโอนหรือการสแกนจ่ายนะมันก็เลยทำให้เรายังต้องแบบเก็บพวกเหรียญไว้อยู่นะฮะมันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ย ตอนที่ใช้กระเป๋าสตางค์ เจ้าแชลโคโดวานใบนี้นะครับเนื่องจากมันไม่มีช่องเหรียญใช่ไหมครับไม่มีช่องใส่เหรียญ ผมเนี่ยเลยจำเป็นจะต้องเอาเหรียญเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ใบเล็กอีกใบหนึ่ง นะฮะซึ่งจำเป็นที่จะต้องถือกระเป๋าเนี่ย2ใบ นะฮะ ซึ่งช่วงหลังมาเนี่ยผมก็จะมักจะติดนิสัยแบบนี้แหละถือกระเป๋า2ใบใบหนึ่งก็คือเก็บธนบัตรนะครับแล้วก็ส่วนใบเล็กๆนะครับเป็นกระเป๋าสตางค์ใส่เหรียญนะครับถามว่าดีไหมจริงๆมันดีนะฮะเนื่องจากว่าการที่มันมีกระเป๋าสตางค์นะฮะที่ใส่ได้ทั้งธนบัตรและก็ใส่ได้ทั้งเหรียญในใบเดียวกันเนี่ย มันจะทำให้กระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ยมันชำรุดได้ง่ายกว่าได้เร็วกว่านะครับเนื่องจากว่ามันจะมีตัวเหรียญนะฮะเป็นตัวคอยเหมือนเป็นตัวกระแทกนะฮะ กระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ยพอเรา ยัดใส่ไปในกระเป๋ากางเกงเนี่ยมันทำให้กระเป๋าของเรามันจะบีบโดนบีบอัดแล้วก็ทำให้พวกเหรียญต่างๆเนี่ยมันจะทำให้กระเป๋าเราปูดเรานูนเสียทรงนะฮะทำให้กระเป๋าไม่สวย นะฮะ ช่วงหลังมาเนี่ยผมก็เลยจำเป็นจะต้องแยกกระเป๋าออกเป็น2ใบใบหนึ่งใส่เหรียญใบหนึ่งใส่ธนบัตร นะฮะ เสร็จแล้วพอมันใช้ไปสักระยะหนึ่งมันขี้เกียจต้องหยิบกระเป๋าอีกใบหนึ่งมาใส่เหรียญอีกใบหนึ่งมาใส่ธนบัตรนะฮะต้องขอเล่าอย่างนี้ก่อนก็คือเดิมทีแรกๆเลยตั้งแต่ใช้กระเป๋าสตางค์มาแรกๆเลยนะฮะตั้งแต่แบบ น่าจะประมาณสักป.5 ป.6 มั้งครับคุณพ่อซื้อกระเป๋าสตางค์ใบแรกให้นะฮะมันก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีทั้งช่องใส่เหรียญแล้วก็ช่องใส่ธนบัตรใช่ไหมฮะ มันก็ติดนิสัยการใช้งานแบบนี้มาตลอดนะครับผมที่เลือกที่จะแบบ ใส่ธนบัตรแล้วก็ใส่เหรียญนะครับโดยการใส่เหรียญในช่องใส่เหรียญเนี่ย ผมใส่ไม่ได้เต็มนะฮะใส่แค่พอที่จะแบบเอาเศษมาใช้จ่ายได้ ปกติจะใส่ประมาณเหรียญ10เหรียญ1เหรียญ5สักเหรียญ1เหรียญบาทสัก 3-4 เหรียญอะไรประมาณนี้ใส่เอาไว้นะครับแค่นั้นพอแล้วส่วนเหรียญถ้ามันเกินจากนั้นก็จะเอามาเก็บไว้นะฮะแล้วก็ตอนที่จะใช้งานก็ถ้าสมมุติในกระเป๋าของเราเนี่ยมันไม่มีเหรียญแบบนั้นนะฮะก็ค่อยเอามาเติมแค่นั้นพอแล้ว มันก็ทำให้เราสามารถควบคุมความหนักของกระเป๋าไม่มันหนักเกินไปจากที่มันมีเหรียญอยู่เยอะ นะครับได้นะครับก็ฝึกนิสัยนี้มาตั้งแต่เด็กนะฮะเนื่องจากว่าเหมือนที่บ้านก็เขาเหมือนพยายามฝึกมานะครับ จนมาถึงประมาณสัก 2-3 ปีมาเนี้ยนะฮะคือ ตอนนั้นนะตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงอายุประมาณน่าจะสัก30กว่าๆนะครับก็ใช้กระเป๋าสตางค์ที่มันมีช่องใส่เหรียญมาตลอดนะครับแล้วก็ติดนิสัยแบบเนี้ย จนมาถึง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็คือเหมือนเลือกที่จะแยกกระเป๋ากัน นะครับผลก็อย่างที่บอกไปนะครับเฮ้ยมันรู้สึกไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยชินนะครับแล้วมันก็รู้สึกว่ามันลำบากไปนะครับก็เลยเอ๊ะลองหากระเป๋าสตางค์ที่มันมีช่องใส่เหรียญกลับมาใช้ นะฮะแล้วเผอิญว่าเจอมันมีการปล่อยขายเจ้า Bottega ใบนี้พอดีแล้วมันมีช่องใส่เหรียญด้วย นะฮะก็เลยไม่คิดมากก็เลยตัดสินใจที่จะรับมาทันที นะครับราคาก็ไม่ได้แดงนะครับ ถ้าเทียบกับราคาของแบรนด์ Bottega แล้วก็สภาพที่เห็น ไอ้ตอนซื้อเนี่ยผมดูสภาพจากผ่านจากทางร้านที่เป็นรูปภาพของทางร้านที่ปล่อยขายใน Instagram อย่างเดียวเลยไม่ได้ขอรูปเพิ่มเติม นะครับเห็นปุ๊บมันเป็น Bottega นะครับแล้วมันมีช่องใส่เหรียญนะครับเลือกซื้อเลยนะครับตอนนั้นเห็นอย่างหนึ่งก็คือมันมีรูตรงนี้ โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ชอบกระเป๋าสตางค์ที่มันมีรูนะฮะ มันมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับอันนี้มันเป็นความเชื่อนะครับแต่ผมไม่ได้ถือนะฮะ ความเชื่อที่ว่ากระเป๋าสตางค์ถ้ามันมีรูเนี่ยมันจะทำให้เงินไหลออกนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคน ก็พูดได้คำหนึ่งว่าคือใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ใช้จ่ายไม่ค่อยคิดอยู่แล้วนะครับ มันเป็นนิสัยอย่างเงี้ยจะใช้กระเป๋าสตางค์มีรูหรือไม่มีรูมันก็คงแก้นิสัยนี้ไม่หายนะครับจนกว่ามันจะได้เจออะไรเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มัน impact รุนแรงนะครับถึงทำให้แบบเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงิน นะฮะซึ่งก็เลยผมไม่ได้ถือกับไอ้เจ้ารูนี้นะฮะ ก็เลย คิดว่าไม่เป็นไรเอามาใช้งานได้แล้วก็กระเป๋าสตางค์ใบนี้มันดันเป็นสีดำด้วยนะฮะถ้าตามความเชื่อเนี่ยสีดำเนี่ยมันจะไม่ถูกโฉลกกับผมนะฮะแต่ผมก็ไม่ถือมันละนะครับเพราะว่า พอเราถือมันเยอะๆมันรู้สึกว่ามันหนักแล้วก็มันเป็นภาระ ต่อการดำเนินชีวิตของเราทุกอย่าง นะฮะ ถ้ามันจะไม่ดียังไงเนี่ยมันก็คงไม่ดีที่นิสัยเราหรือที่ตัวเรานะครับก็เปลี่ยน mindset เป็นแบบนี้ นะครับคิดว่ามันคงทำให้การใช้ชีวิต ต่างๆคงใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น นะครับก็เลยฉีกกฎเกณฑ์อะไรทุกอย่างที่เหมือนเคยถือมาอย่างถ้าเพื่อนๆจำได้ในช่องนี้แหละรีวิวไว้ กระเป๋าสตางค์ใบสีส้มอ่ะผมยังเก็บไว้อยู่เลย นะครับอันนั้นเป็นหนังสานเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นหนังสานที่เป็นของแบรนด์ เป็นแบรนด์คลาสนะครับซึ่งเป็นจำชื่อแบรนด์ไม่ได้เป็นแบรนด์ของคนไทย นะฮะเดี๋ยวจะมาเทียบกันให้ดูนะครับ เรากลับมาที่ Bottega ใบนี้กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพนะครับอันนี้เป็นมือสองนะฮะ วิธีการเลือก วิธีการดูว่าเป็น Bottega แท้หรือไม่แท้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราได้สัมผัสเนี่ยผมว่าเรารู้ได้เลยนะฮะคือหนังมันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่เป็นหนังของหนังทั่วๆไปนะฮะอย่าง Bottega ใบนี้เนี่ย ตอนที่ทางร้านประกาศขายเนี่ยเหมือนลงไว้หนังที่ใช้จะเป็นหนังม้า นะฮะแต่ผมเข้าใจว่าแบรนด์ Bottega น่าจะ มีหนังที่เป็นแนปพวกนี้เรียกว่าหนัง Nappa นะฮะที่เอามาสาน นะครับวิธีการสานเนี่ยเขาก็จะสานเอาหนังมาเป็นซี่เป็นซี่มาสาน นะครับซึ่งค่อนข้างจะเป็นงานฝีมือระดับหนึ่งเลยนะครับ เสร็จแล้ว เจ้าแบรนด์ Bottega ใบนี้ นะครับที่มันมีความแตกต่างกันนะครับกับของแบรนด์กระเป๋าใบอื่นผมใช้คำว่าก็คงทำเลียนแบบเขานะครับเพราะว่า Bottega เขาเองก็ทำหนังสานมานานแล้ว นะฮะอย่าง Bottega ใบนี้นะครับ ไอ้ลวดลายหนังสานของเขาเนี่ยก็ยังเป็นลวดลายที่มันเป็นซี่เล็กๆอยู่นะครับอย่างถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ยซี่หนังสานมันก็จะใหญ่ขึ้น นะฮะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบ รุ่นเก่าของเขามากกว่านะฮะรุ่นเก่าเนี่ยก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นดีไซเนอร์รุ่นเก่าของเขาคนก่อนของเขานะครับช่วงหลังมามีการเปลี่ยนดีไซเนอร์คนใหม่นะก็เลยออกแบบให้ตัว ซี่ของไอตัวหนังสานเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวให้ดูจำนวนช่องนะครับจำนวนช่องนะฮะช่องใส่บัตรจะมีด้วยกัน 1 2 3 3 ช่องนะครับ ตรงนี้ 1 2 นี่เราเป็น 5 ช่องแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้อีก 2 ช่องก็เป็นทั้งหมดเป็น 17 ช่อง นะฮะมีช่องใส่เหรียญอีก 1 ช่อง คือช่องใส่เหรียญนะใหญ่มากผมมาชอบตรงนี้แหละ เพราะว่าอะไรนอกจากจะใส่เหรียญแล้วบางทีผมไม่ได้ใส่เหรียญเนี่ยผมจะใส่พวก SD card หรือไม่ก็แฟลชไดรฟ์ ลงไปด้วย นะฮะเนื่องจากว่าปกติแล้วนะผมไม่ค่อยชอบจะเอากระเป๋าพวกนี้ ใส่ในกระเป๋ากางเกง ถ้าใส่ก็คือตอนที่นั่งเนี่ยจะต้องเอาออกจากกระเป๋ากางเกง นะฮะ ก็ชอบนะครับชอบเลยนะครับเพราะว่ามันมีช่องใส่เหรียญที่เป็นไซส์ใหญ่ นะฮะ ส่วน จำนวนช่องด้านในเนี่ย มันก็จะมีแบ่งด้วยกันออกเป็น2ช่องใหญ่ๆนะครับเป็น compartment ใหญ่ๆอันนี้1แล้วก็2นะครับ ความแตกต่างนะครับของ แบรนด์ Bottega กับแบรนด์อื่นที่เหมือนเขาใช้คำว่าก๊อปแล้วกันนะครับจาก Bottega ก็คือ ไอ้ตัวซับในเนี่ยของ Bottega มันจะใช้เป็นหนังทั้งหมดเลยนะฮะ เพราะนั้นหมายความว่า ข้างกระเป๋าของ Bottega ทั้งหมดเนี่ยใช้เป็น lining แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยใช้เป็นหนัง Nappa ที่เป็นหนังทั้งหมดนะฮะถ้าเป็นของแบรนด์อื่นเนี่ยมันจะเป็น lining ที่เป็นผ้าพวกผ้าฝ้ายพวก cotton นะฮะนี่คือข้อแตกต่าง เสร็จแล้วข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเย็บแล้วก็การยาแนว เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูความแตกต่างนะครับของ ระหว่างของกระเป๋าสตางค์ที่เป็นทำมาจากหนังสานใบนี้ นะฮะ อย่างใบนี้เองนะครับก็จะเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ ชื่อแบรนด์คลาสนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหม นะครับใบนี้ถามว่าใช้ดีไหมจริงๆมันใช้ดีนะครับใช้ดีมากด้วยนะฮะแล้วก็ ค่อนข้างจะประทับใจในงานฝีมือนะครับ แต่หลังจากที่ได้ลองจับเจ้า Bottega ที่เป็นของ ที่เป็น Bottega จริงๆนะฮะ มันก็เลยรู้สึกถึงความแตกต่างนะครับแล้วก็ วิธีการเย็บนะครับแล้วก็วิธีการ สานหนังอะไรต่างๆด้วยนะครับอย่างถ้าเป็นแบรนด์ของแบรนด์คลาสแบรนด์นี้นะฮะ วิธีการสานหนังของเขาเนี่ยก็คือเขาจะเอาหนังเป็นแผ่นนะฮะเป็นแผ่นแล้วก็มาเจาะรู นึกภาพตามนะฮะแล้วก็จะใช้หนังที่เป็นซี่แบบนี้ ค่อยๆร้อยลงไปตามรูนะฮะจนมันดูคล้ายเป็นเหมือนการสานหนัง นะครับ แต่พอมาดูของเจ้า Bottega เนี่ย Bottega เขาไม่ได้ทำแบบนั้น นะฮะ Bottega เนี่ยใช้เป็นหนังเป็นซี่เอามาสานต่อกันเลยนะครับเหมือนกับพวกสานเสื่อสานพวก หวายอะไรพวกนี้ นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะฮะที่สังเกตเห็น นะครับ เสร็จแล้วข้อแตกต่าง อย่างที่2นะครับอันนี้เป็น feeling การลูบการสัมผัสนะครับ หนังของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ คุณภาพของหนังเนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะของ Bottega เนี่ยนุ่มนะฮะแล้วก็ feeling ในการสัมผัสดีกว่าเยอะ ส่วนถ้าเป็นหนังที่เป็นกระเป๋าของแบรนด์ไทยแบรนด์เนี้ยนะครับมันจะรู้สึกว่ามันจะสากๆหน่อย หนังเนี่ยจะมีความแห้งกว่า นะฮะอันนี้มันสัมผัสได้เลยนะฮะขนาดใบนี้เป็นมือ2นะฮะถ้าเป็นมือ1เนี่ยมัน feeling มันจะดีกว่านี้เยอะนะครับรับประกันได้เลย feeling มันจะดีกว่านี้เยอะมากๆนะฮะอันนี้เป็นมือ2นะฮะหนังมันจะมีความแห้งตามสภาพวิธีการเก็บการใช้งานนะฮะยิ่งถ้าเป็นมือ2เนี่ยมันถูกเก็บไว้มันไม่ค่อยนำมาใช้งานเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้แห้งนะครับแต่ใบนี้ยัง feeling ในการสัมผัสยังดีอยู่ น้ำมันในหนังเนี่ยก็ยังมีอยู่นะฮะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าfeeling มันต่างกันจริงๆนะจากการลูบ นะฮะ ต่อไปนะฮะ เอา lining ก่อนแล้วกัน อย่างที่บอกไปไอ้ตัวซับในของ Bottega เนี่ยเห็นไหมฮะ มันใช้เป็นหนังหมดเลย แล้วหนังมันดีด้วยนะเพื่อนๆลองดู เพื่อนๆลองดูเดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาสตางค์ออกก่อน แล้ว feeling มันดี ดีมากๆด้วย สิ่งที่ชอบเลยเนี่ยคือ หลังจากที่ลองสัมผัสนะฮะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ คือแบบหนังนุ่มมากเห็นไหม คือหนังมันนุ่มจริงๆนะฮะ นุ่มมากๆแล้วก็เพื่อนๆลองดูนะฮะ มันนุ่มมาก feeling ดีมากนะครับคือปกติแล้วเนี่ย ผิวด้านนอกของหนังเนี่ยมันสภาพการใช้งานการเจอสภาพอากาศอะไรต่างๆเนี่ย มันจะทำให้หนังมันกระด้างนะฮะตามอายุของมันนะฮะยิ่งเป็นมือสอง แต่ถ้าเป็นข้างในเนี่ยมันยังคง character แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆกับตอนที่เพิ่งออกมาจาก shop ตอนแรกๆนะฮะ feeling มันก็ยังดีอยู่เนื่องจากมันเป็นส่วนที่มันอยู่ชั้นใน นะครับมันจะไม่ค่อยได้สัมผัสกับพวกความร้อนพวกอากาศอะไรต่างๆพวกเนี้ย นะฮะ feeling มันก็ยังดีอยู่นะฮะอันนี้คือแบบดีมากชอบเลยนะครับ ส่วนของ แบรนด์นี้นะเห็นไหมซับในก็จะใช้เป็น cotton เป็นผ้าธรรมดา นะครับซึ่งผ้าเนี่ยก็คือเป็นผ้าธรรมดาเลยนะครับ นะฮะมันมี2ช่อง2 compartment ก็จริงนะฮะ แต่ตัวผ้าเนี่ยมันแตกต่างนะฮะผ้ามันเป็นผ้าธรรมดา นะฮะอันนี้คือซับในที่แตกต่างกัน นะฮะ ต่อไปความแตกต่าง ลำดับที่2นะฮะ ของ Bottega เนี่ยเขาเนี่ยจะใช้เป็นวิธีการยาแนวขอบกระเป๋า นะฮะทั้งหมดเลยตรงเนี้ย นะครับมันจะถูกยาแนวนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ มันจะถูกยาแนว นะครับ ทั้งขอบนะครับทั้งหมดเลย นะฮะ ถามว่าตรงนี้ผมชอบไหมเอาจริงๆนะ ผมไม่ชอบ ถามว่าทำไมถึงไม่ชอบเพราะว่า ยาแนวเนี่ย ยิ่งอายุการใช้งานเยอะๆเนี่ยมันจะเริ่มแตก อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งของพวกกระเป๋ามือสองนะครับ โฟกัสไหมครับ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับของพวกกระเป๋ามือสองพวกนี้ นะครับเห็นไหมฮะขอบยาแนวมันจะเริ่มแตก นะฮะพอใช้งานไปนานๆเนี่ยขอบยาแนวเริ่มแบบมีรอยแตกนิดหน่อย นะครับแต่ใบนี้สภาพยังดีอยู่นะฮะยังไม่ได้แตกเยอะนะครับแค่เหมือนมีรอยแตกนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งก็เป็นสภาพที่รับได้ นะฮะ เมื่อเปรียบเทียบกับ ของ แบรนด์เนี้ย ของแบรนด์ของคนไทยเนี่ย ผมว่าเขาฉลาดตรงที่เขาไม่ต้องใช้ยาแนว มาเป็นตัว ยาแนวขอบกระเป๋าแต่เขาใช้เป็นวิธีการเอาหนังเนี่ยมาทิมขอบ ก็คือหนังทั้งแผ่นตรงนี้ของเขาเนี่ยเขาก็พับทบมา เข้าข้างในแล้วก็ใช้ด้ายเย็บ ซึ่งแบบนี้ดูเพื่อนๆดูนะงานเย็บอันนี้งานเย็บเขาดีมากเลยนะ เห็นไหมฮะงานเย็บก็ดีมากเลย นะครับซึ่งพอมันเย็บเก็บงานแบบนี้ นะฮะ ผลที่ตามมาก็คือเราใช้ไปนานๆเนี่ยไอ้ตรงบานพับมันตรงเนี้ย ขอบมันเนี่ยมันไม่แตกแน่ๆเพราะมันไม่ถูกยาแนว นะฮะ ระยะยาวๆเนี่ยมันก็อาจจะมีการบิ่นการฉีกขาดบ้างซึ่งก็เป็นไปตามสภาพการใช้งานนะฮะ ซึ่งมันจะทนกว่าที่ใช้ยาแนวแน่ๆ นะครับนี่คือข้อแตกต่างนะฮะ นะครับ อย่างที่3นะครับเรื่องของยาแนว ต่อไป ข้อแตกต่างอย่างต่อไปนะฮะ ที่ ผมเจอเลยก็คือ พวกงานเย็บ นะครับพวกงานเย็บของ Bottega เนี่ย ทำได้ดีเลยนะฮะ ผมหาตัวจบของด้ายเนี่ยแทบไม่เจอ นะครับอันนี้ก็คือตามราคาอยู่แล้วนะครับ จะซื้อมือหนึ่งมา ผมหาพวก จุดจบของตัวด้ายเนี่ยไม่เจอ ไม่ค่อยเจอมันมีบ้างนะครับหลุดมาให้เห็นบ้าง นะครับอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอะจุดเด่นอย่างหนึ่งของพวก Luxury Brand นะฮะ นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ เมื่อเปรียบเทียบอันนี้มาดูของแบรนด์คลาสนะครับ แบรนด์คลาสก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เย็บได้ดีนะฮะ นะครับผมหาจุดจบของพวกงานก็หาได้ยากเหมือนกันนะครับแต่มีให้เห็นนะฮะ แต่ก็จะมีบางส่วนนะฮะอย่างตรงก้นบางตรงนี้ที่อาจจะเก็บงานหนังได้ไม่ดี นะครับเหมือนเอาพับเข้าไปแล้วก็ใช้กาวแปะเอาไว้ นะฮะ นะครับอันนี้หลักๆก็จะเป็นข้อแตกต่าง หลักๆที่ผมเห็นนะฮะที่ผมเห็น นะครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ไอ้ compartment มันเนี่ย พอ compartment ตรงเนี้ย มันใช้หนังมาเป็นตัวแบ่งเนี่ย feeling แล้ว ก็การใช้งานเนี่ย ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดถ้ามันเป็น cotton เนี่ยมันจะไม่อยู่ทรงนะครับพอเราเอาธนบัตรใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู พอเราเอาแบงค์ใส่เข้าไปเนี่ย มันจะติดอันเนี้ย เนี่ยเห็นไหมฮะ ไอ้เจ้า cotton เนี่ยมัน จะเกะกะแบงค์นะครับมันทำให้ใส่แบงค์ยาก นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ compartment ที่มันเป็นหนังพอมันเป็นหนังเนี่ยมันจะอยู่ทรงใช่ไหมครับพอมันอยู่ทรงเนี่ยเราก็จะ เสียบธนบัตรลงไปได้ง่าย นี่ก็จะเป็นความแตกต่างที่ผมเห็นได้เลยนะที่เห็นได้ตอนนี้ นะครับแล้วก็มันก็ค่อนข้าง จะใช้งานง่ายกว่า นะฮะ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆดูรายละเอียด ต่างๆที่มันซ่อนไว้อยู่ในกระเป๋าใบนี้อีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้จะเป็นตรงส่วนก้นของกระเป๋านะฮะ วิธีการดูกระเป๋าสตางค์ที่แบบ ผมว่าดูว่าเขา ออกแบบหรือว่าเขาใส่ใจในการเก็บงานดีไม่ดีเนี่ยให้ดูตรงก้นได้เลยนะครับ ว่ามันมีการเก็บส่วนที่มันเป็นหนังที่มันเกินมายังไงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บงานของเขา นะครับ ส่วนการใส่ข้าวของนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยผม จะชอบจะ แลกเป็นแบงค์ร้อยนะครับออกมาเป็นหลักเป็น 2-3 พันนะครับแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋า นะครับผมชอบกระเป๋าที่มันดูแน่นๆนะฮะ เนื่องจากว่ามันดูแล้วมันไม่ใช่ว่าอยากจะบอกว่ามีตังอะไรนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีตังแต่มันดูแล้วพอกระเป๋าเรามันดูแบบแน่นๆอุ้มๆเนี่ยมันดูว่ามันฟีลลิ่งในการจับถือในการพกพาเนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่า นะฮะก็เลยชอบที่จะแบบ แลกแบงค์ร้อยเอามาใส่ไว้ในกระเป๋า นะฮะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะครับ ต่อกระเป๋าที่มีใบนี้นะฮะ ส่วน feeling ในการ ใส่กระเป๋าใบนี้ลงไปในกระเป๋ากางเกงเนี่ยบอกได้เลยว่ามันสู้พวกใบเล็กๆไม่ได้ นะอย่างใบนี้เองเนี่ยเมื่อเทียบไซส์แล้วเนี่ยมันก็ยังเล็กกว่าเจ้า Bottega ประมาณเกือบประมาณเซนหนึ่งนะฮะ คือกระเป๋าเมื่อไหร่ที่มันมีไซส์ขนาดเล็กเนี่ยมันก็จะยัดใส่ในกระเป๋ากางเกงได้ง่าย นะฮะ อย่างของใบนี้เหมือนกันนะฮะก็มันก็มีความสะดวกในการยัดใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็อย่างถ้าใช้กางเกงยีนเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบใช้งานได้ง่ายเลย ถ้าเทียบกับ Bottega ใบนี้ซึ่งมันเป็นหนังสานเนี่ยพอมันยัดไปในกระเป๋ากางเกงยิ่งเป็นกางเกงเล็กๆที่เป็นพวกเดฟพวกยีนอย่างเงี้ย มันก็จะมีความกังวลอย่างนึงว่ากระเป๋ามันจะชำรุดไหม นะฮะ ซึ่งมันก็มีโอกาสนะครับที่จะชำรุดได้ นะครับอันนี้ก็เลยพวกเพื่อนๆนะครับที่มีการใช้งานกระเป๋าสตางค์แนวนี้นะครับก็ ควรจะหลีกเลี่ยงการยัดใส่ในกระเป๋ากางเกงนะครับซึ่งมันเป็น อย่างพวกช่องกระเป๋ากางเกงที่เป็นกระเป๋าหน้า นะฮะ อันนี้สำหรับการใช้งานนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้ากระเป๋าสตางค์เจ้า Bottega Veneta ใบนี้นะฮะ ก็วันนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลัง มองดูกระเป๋าสตางค์ใบนี้อยู่นะครับของแบรนด์ Bottega นะฮะผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์และก็นำไปใช้ในการประกอบในการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะพิจารณาซื้อกระเป๋าสตางค์ใบนี้อยู่ นะฮะไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับผมลืมไปอย่างหนึ่ง เจ้า Bottega เนี่ยมันมีพวกโค้ดพวกแท็กอยู่ตรงนี้นะฮะ โค้ดกับ tag ของเขาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ วิธีการดูอย่างหนึ่งนะครับก็ ว่าเป็น Bottega แท้ไม่แท้นะครับ จริงๆอยากให้ลองสัมผัสของจริงในช็อปพวกนี้ดูก่อนนะฮะถ้าสัมผัส feeling หนังเนี่ยก็จะรู้เลยว่าไหนมันแท้ไม่แท้นะครับตรงนี้จะมีคำว่า Bottega Veneta Made in Italy อยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นตัวปั๊มนะฮะ แล้วก็อีกอย่างอีกจุดหนึ่งก็คือจะมี tag ของเขาเนี่ย ไม่รู้เขาใช้ผ้าอะไรนะฮะแต่มันเป็นผ้าที่เราไม่ค่อยเห็นกันโดยทั่วๆไป นะฮะ feeling มันอารมณ์เหมือนคล้ายๆกระดาษที่นำมาทำธนบัตรนะฮะแต่อันนี้มันเป็นพวกผ้ามันเป็นพวก textile พวกสิ่งทอนะซึ่ง feeling มันดีดีมากเลย นะฮะมันสมมุติเรานิ้วขูดๆอย่างมันเหมือนเรานิ้วขูดธนบัตรเลยนะฮะ แล้วมันก็จะมีเป็นตัวเลขโค้ดของเขา นะครับผมไม่รู้ว่า Bottega เรียกโค้ดว่าอะไรนะฮะอย่างถ้า LV มันเรียกว่าอะไรนะ date code ใช่ไหมฮะนี่จะมีเลขโค้ดของเขาอยู่ตรงนี้ มันจะประกอบด้วยตัวเลขนะครับ ตัวเลข 6 หลักนะครับ แบ่งเป็น 3 คอลัมน์นะครับแล้วก็มีตัว หนังสือประกอบด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดของเขาอยู่ตรงนี้ ข้างหน้านะครับข้างหน้า tag เนี้ยมันจะบอกว่า Bottega Veneta Made in Italy นะครับ แล้วก็ตรงนี้ Certificate นะครับนี่น่าจะเป็นภาษาอิตาลีมั้งผมเดานะ แล้วก็มีเลขโค้ดอยู่ข้างใต้ ถูกพับซ่อนไว้ในนี้นะฮะ ก็อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ใช้ในการพิจารณาดู กระเป๋า Bottega Veneta นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ